เด็กๆมีความสุขครับ เก็บมัลเบอรี่ครับ ต้นเดียวนี่เต็มต้นเลยครับอ่าน้องขวัญได้เยอะเท่าไหร่แล้วได้กี่ลูกแล้ว
เออมันเบอรี่บาท
เอามันจะบาดได้ยังไง
อืม
นี่ไง เจ็บ
โอ้ย
ขวัญ
เอาเก็บนี่ที่นี่นี่ที่มันอยู่ข้างล่างนี่ต้นหนาว
หวานมาก
หวานมาก
เก็บอันที่มันไม่สุกไปจิ้มพริกเกลือกิน
นี่
ไหนดูสิครับสวัสดีครับ พบกับคลังเกษตรฟาร์มครับ วันนี้เราก็มาเก็บมันเบอรี่ครับอยู่ต้นหลังบ้านครับ
ได้ที่ถ่ายรูปแล้วอ่ะ
ฮะ
หนูได้ที่ถ่ายรูปแล้ว
พ่อถ่ายลง YouTube แล้วเหรอ
อ่าอ่ะเก็บเลยเก็บเลยนี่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 ข้างล่างนี่นี่
เด็กข้าม
เห็นไหมนี่พี่ขวัญ
เอ้าขวัญกินตัวนี้นี่
นี่พี่หอมเหมือนอันนี้เลย
ต้นหนาวระวังระวังกันไกลหนีมือเด้อ
แล้วมัน โป่งเนี่ยอันนี้พี่หน่อยมัน โอ๊ยไม่เป็นไร
นี่ครับต้นเดียวครับ เป็นเป็นพันธุ์กิน
พี่หอม มันจะเป็นต้นแบบนี้แหละที่มันบอกว่าสูงนะแต่ข้างบนก็มีอ่ะเอาไปไกลให้พ่อนี่ตรงนี้ทำไมพี่หอมไม่มาเก็บอร่อยมาก
กินลูกโดยตรงครับที่ทำให้ลูกเอาเอากันไกลมาให้พ่อดิ กันไกลมาให้พ่อดิ
เก็บ เก็บตรงนี้ก็ยังไม่ถึงก็ยังไม่หมดนะ
อร่อยมากเหรอ
เอาไม่ได้ข้างบน
นู่นไงต้นขวัญ
นี่ไงก็ปีนนี่ไง
ขวัญนู่นข้างล่างเยอะแยะเลย
ปีนขึ้นเอา
นี่ขวัญตรงนี้นี่ว้าวเยอะเลยนี่
โอ้โห มันตัวนี่
เยอะเลยพี่หอม
กินไม่หมดเลยนะนี่
S M R S R
เอาถุงไปใส่ต้นหนาว
เราต้องเอาไปทิ้ง
ก็ตอนนั้นคนบอก
เนี่ยต้นเดียวนะครับ ผมชำไว้เยอะเหมือนกันนะครับ
หวานมาก
นี่ครับ ดกไหมครับ ปีนี้ดกเป็นพิเศษเลยนะครับ
หวานอมเปรี้ยวอ่ะ
ฝันเปรี้ยวๆพี่พี่ไม่ชอบลูกสีดำๆมันไม่อร่อยเฮ้ย
ไหนกินโชว์หน่อยสิกินโชว์หน่อยสิ ต้นหนาวนะตรงนั้นทำไมไม่เก็บล่ะลูกข้างล่างนะ
โอ้ตอนนี้ลูกใหญ่มาก
มันกลัวมันช้ำมากเลยอะ
ช้ำก็ไม่เป็นไรเราจะไปทำแยมไง ไหน กินโชว์หน่อย
ว้าว
เดี๋ยวว่าเลอะมันสุกจนแค่เอามือไปแตะมันก็หลุดออกจากขั้วแล้วอะ
เยอะมากเลย ขวัญ เพื่อบีบบดนี่มือพี่แดงหมดเลย
เอ้ยไม่ได้
มือโคตรแดง
เอาเก็บเก็บให้มันเก็บให้มันหมดเลยลูกดำๆอ่ะอะไรที่มันสุกเก็บให้หมดเลย
อุ้ยตรงนี้
เออ
สามหน่อนี่สามหน่อ
มันสุกจนแค่เอามือไปแตะมันก็หลุดแล้วอะ
นี่ก็เหมือนกัน
ขวัญมือดำหมดแล้ว <laughs>
มันล้างแทบจะไม่ออก
มือไม่ดำ
ไปเอาถุงมาใส่ดิขวัญ
อุ้ยสี่หน่อตรงนี้
อะไรคือสีหนอ
สี่หน่อตรงนี้ ใหญ่มาก
อ่ะกินอย่างเดียวอ้วนเอ้ย
เออไม่ช่วยกันเก็บเลยอะ
เอ้ยให้น้องกินเถอะ
ในตะกร้าก็จะเต็มอยู่แล้ว
ยังไม่เต็ม
นู่นนู่นเดี๋ยวพ่อเอานี่ออกก่อน
มีลูกสีแดง
ใครเอ่ยทิ้งไว้ตรงนี้
เอากระมังนี้มาไอ้กระทะนี้มาจากไหนนี่
ลูกสีแดงอะ
โอ้
โอ้กระทะนี้
เดี๋ยว อันนี้ลูกใหญ่ใหญ่
สีเดียว สีแดงเปรี้ยวมาก
นี่ครับ
พี่ชอบกินลูกสีแดง
เก็บให้ดูครับ สีแดงมันเปรี้ยวใช่ไหม
เปรี้ยวมาก
ตัดนะเชื่ออย่างหนูชอบมา
อันนี้ไม่เปรี้ยวอันนี้จะดูไม่เปรี้ยวก็บ้าเลย
หนูหนูคิดว่า ความฝันของต้นมันเบอรี่เยอะแบบนี้น่ะถ้าถ้าเยอะๆไปถึงเวลาไปถึงนู่นน่ะคนที่พี่ข้าวหอมก็เปิดร้านอันนี้ได้ด้วย
เยอะข้างบน นี่ไงที่พ่อบอก
เออ นั่นแหละเก็บตรงนั้นแหละพี่ต้น
ยอด
เปิดร้านขายมันเบอรี่
เออถ้า
เราก็กันอยู่เป็นแย
เพราะลุงชำไว้เยอะอยู่เดี๋ยวเขาขยายพันธุ์มัน
เอาทำมาเป็นแยม
นี่
เอาต้นเอาต้น
โอ้ย
โอ้ยหลุดเต็มเลย ไปแตะก็หลุดละ
นั่นนั่น
จอมบีบบนนี่หนึ่งสองสามแปะ
เด็กๆเก็บยังมีความสุขครับสนุกสนาน
แค่หนึ่งอันมันก็เลือดจะเต็มแล้วนะขวัญ
นี่ครับมันร่วงเต็มเลยครับ
ขวัญอย่างนี้เนี่ย
ไม่ได้เก็บหลายวัน
ขวัญขวัญขวัญหนึ่งอันมันเลือดก็จะเต็มแล้วนี่
หวาน
ก็เก็บด้วยแซ่
ขวัญนี่น่ะ เออ
ในนั้นน่ะเยอะเลย
เออเก็บเลยในนั้น
เออเจ็บ
อะไร
ต้นหนาวต้นหนาว อย่าเล่น
ต้นพ่อน้องบีบแต่มือน้องเลยอะ
ใหญ่
อืม
มาก
มันเลอะเด้ออย่าให้มันเลอะเสื้อเด้อ
ใหญ่มาก
ไหน
เจ็บมือ
ต้นใหญ่มากค่ะ
อืม
อืม
นี่ครับ เดี๋ยวต้องสูงพ่อเก็บให้
เอาตะกร้ามาแทนไหมอะ
เอาใส่ถุงนี่แหละ
อร่อยแล้วก็หวาน กินอย่างเดียวเลยเนาะขวัญนี้เนาะอุ้ยอุ้ย
อืม เดี๋ยวนะครับ
มันล้างออกไหมล่ะ
ต้นหนาวอย่าเล่นมาเก็บก่อนลูก
แล้วอย่างที่เป็นฟานดำ
ต้นหนาไปทางจิโร่เหรอ
เอาเอาหนูเอาใส่ถุงเร็ว
ก็บีบใส่นี่อะพี่อ๋อง
มือแดงมาก
ไหน เออ
เฮ้ยของพี่มันสีสวย
ไหน
พี่ขวัญมือแดงเลย
นะกาแล็กซี่ของพี่เป็นกาแล็กซี่เลยกาแล็กซี่
ไหนพี่ ไหนบอกพี่พี่อ๋อมดียิ่งกว่าพี่อ๋อมอีก
เอาไปใส่กระดาษระบายสี
นี่ประมาณนี้เดี๋ยวพี่อ๋อมอร่อย
ถ้าสีถ้าสีหนูธรรมชาติน่ะ
ควันประมาณนี้แหละอร่อย
หนูเคยเห็นเขาต้องใช้ เขาต้องใช้ใบอะไรทำเป็นสีต่างๆอ่ะ
ฮะพี่ ขวัญบอกว่าที่ธรรมชาติ
เคยเห็นไหมเขาใช้
ใบอะไรล่ะขวัญ เอานี่อย่ากะโอ้ยอย่าทำงานดีมันก็แตกดิ
อย่าบีบผิดของพ่อลูกทำไมตรงนี้พ่อไม่เก็บ
เออเดี๋ยวพ่อเก็บเอา
จนถุงเปลี่ยนสีเลยอ่ะ
อืม
น่ากิน
ครับเยอะแยะเลยครับ น่ากินเหรอ
กินอยู่
น่ากินก็กินสิ
ต้นที่บ้านเป็นไงบ้างล่ะลูก
เฮ้ยอะไรมันปักที่ตรงนี้
หวาน
ต้นต้นที่บ้านเป็นลูกไหมที่บ้านหนูนะ
พี่หอม พี่หอม
น้อยมากเลยเป็นลูกน้อยมากเลย
พี่หอมดูหน่อยพี่หอม
ได้สองพวง
กินนี่มา
แต่ว่ามันขาด
อันนี้กินอันนี้ไม่ต้องใส่มา
เอา
อืมเอาใส่
นี่ไง นี่ไง ดูที่ดำๆนะเก็บเอาให้หมด ลูกที่มันดำๆนะ
มันโค้ง
อ้า เฮ้ย
มันโค้ง
อย่าบีบมันหนาว
เอาล่วงแล้ว
ที่ไม่บีบ
นี่ไงลูกหนึ่ง
มันโค้งอะ
แม่
ไหนเอากิน
แบะ
เอากินโชว์หน่อยอ้วน
อืมอย่ามาเปื้อน
โอ้ใหญ่มากเลยครับ
ตรงนี้ก็มี
นี่ครับเทียบกับเทียบกับมือนะครับ
เขาบอกว่า
กินหมดแล้ว
อืมมันก็หลายลูกมันก็เทียบกับมือได้เลย
เขาบอกว่าห้ามเด็ก
บอกเลยฝานมาก
ตอนพวกหนูไปเก็บครั้งนั้นใหญ่กว่านี้อีก
ฮะหวานไหม
หวานค่ะ
หอมเขาบอกว่าห้ามเด็ดชอบเขาบอกว่าห้ามเด็ด
อืมอ่ากินโชว์หน่อยอ้วน
เออห้ามเด็ดจากนั้นเลย
พี่พี่หอม
อืม
อร่อย
เอา
ทำไว้
หมดหรือยังหมดหรือยัง
อือ
เอาไปทำรีวายด้วย
ไหน
มันไม่โดนเลยเด้นี่
หอมไปทำรีวาย
เอาหนูเก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมา
เจ้าหอมเอาไปทำรีวาย
ทำไม
นี่เป็นพวงเลย
เก็บเลย เก็บเลย
มันติด
ลูกใหญ่สุดนี้
เดี๋ยวกี่อันหนึ่งนับได้ไหม
นับไม่ได้หรอก
ถ้าพี่เผลอเหยียบตรงนี้หมดละ
พี่ต้นพี่ข้าวหอม
อยากอาปากอะ
มา มาหา มาหามัลเบอรี่สุดที่ลูกใหญ่ที่ตัวยาวที่สุดไหม
อ่าใครจะได้ลูกใหญ่ที่สุดใช่ไหมเออเอาใส่เลยลูก
ตัวยาวที่สุด
หุยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันเอาใบมันไปทอดกินได้
ถ้าตัวยาวที่สุดแหละ
อืมอืม
นี
ชนะ
่
เอาเก็บเก็บเก็บ
นี่สีแดงกับเอ้ยสีเหลือง
หนูได้ตัวยาวมัน
สีแดงกับสีดำ
ขนาด
อยากลองไหม
หนูได้ตัวยาวขนาดกลางแล
ถ้าถ้ากินพร้อมกันมันจะ
เอ้
ว
เป็นยังไงขวัญอยาก
อ
ตัวยาวขนาด
ลองไหมถ้ากินพร้อมกันมันจะเป็นยังไง
อันนี้ขนาดตัวยาวขนาดกลาง
เอาหนูลองกินดิ อร่อยไหม
อร่อย
ตัวยาวขนาดกลาง
เอาน้องขวัญกินดิกินโชว์หน่อยสิ
ตัวนี้ขนาด
โชคดีนะขวัญข้าวมาด้วยนี่ถ้าไม่มานี่
อร่อยไหม
กินกันไม่หมดแน่
เคี่ยวหอมดูสิ่งที่พี่กินไป
ไหนดูมือสิ
ไอ้มีหนอนด้วยแหละ มันมีหนอนด้วย
อืมอืม
อร่อย
อี
เอาเก็บเก็บเก็บนี่นี่
เลือกดึงหนอน
พี่เราเก็บไปด้วยกินไปเมื่อกี้
ไหนหนอน
นั่นไงที่พี่โยนทิ้งที่พี่กินเมื่อกี้ นี่พวกนั้นน่ะ
ไม่มีหรอกไม่ใช่หรอกต้นหนาว
แบบ
หนอนนั่นแหละ
จริงๆมันดึบๆอยู่เลย
เอ๋อ
อืม มันยังดึบๆอยู่เลย
นะครับ
กิน กินไปเมื่อกี้อะ
เปรี้ยว
ไอ้ที่มันไม่สุกมันก็เปรี้ยวหรอกเนาะ
เอ็มปะเปรี้ยว
อุ้ย
เอ็มบัปเป้
พันดีเดอร์
โอเค
ขวัญข้าวรู้จักเอ็มบัปเป้ไหม
no
นี่ครับ
ขวัญน่าจะไม่รู้จัก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยร่วง
เออฮะเก็บไม่ถูก
ก่อนอื่นหาขนาดกลาง ขนาดกลางเป็นแบบ
เป็นแบบไหนขนาดกลาง
มันยังไม่หมดเลยอ่ะ
ถ้าขนาดยาวก็เป็นแบบอ่าขนาดยาว
ขวัญ ขวัญ
ยาวไม่ใช่กลางนะ ยาว
อืมถุงอยู่ไหนอ่ะ
ถ้ากลางเป็นตัวแบบนี้
นี่ไง
ต้องทำ
หนูกลัวหนอนอ่ะกลัวหนอนตกใส่หัวหนู
ครับส ไหนนอนอยู่ไหน
บ้านนี้มีตะขาบกันนะ
สวัสดีครับ